งานที่เราจะไปทำเนี่ยได้ข่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้เอ่อการ ใช้เชือกรัดคอศพนะ
เหมือนจะ
เมื่อเหมือนจะฆาตกรเราจะ ฆ่าแล้วรัดศพมั้งครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เหมือน
แถวแถวนี้มันเหมือนมีหลักฐานด้วยนะครับ
ครับงั้นคุณไปสืบประวัติประวัติของญาติผู้ตายมาให้ผมนะ ฮะ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ คุณไดมอนด์นะครับเรารู้ตอนนี้เรารู้แค่ว่าผู้ตายของเราครับยังไม่มีชื่อชื่อเราหายไปแล้วครับแล้วก็ ญาติของเราเนี่ยเอ้ยผู้ตายของเราเนี่ยยังไม่มีญาติเช่นเดียวกันนะแต่เป็นนางพยาบาลอยู่ที่นี่อันนั้นคือสิ่งที่เรารู้ครับ โอเคครับเราจะเข้าไปโรงพยาบาลกันไปสอบถามเขากันว่าเกิดอะไรขึ้นเอ้านั่นใครอ่ะ
เข้าไปดีกว่า เฮ้ย
ทำอะไรทำอะไรล่อ
เฮ้ย คุณกำลังทำอะไรครับ
เฮ้ยหยุด หยุด หยุดยกมือขึ้น
โอ้ยยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
โอ้ยยกมือขึ้นไง ฮะ คุณเป็นใครอะไรแล้วรอบ
แล้วเขากำลังจะคุยโทรศัพท์กันเฮ้ยพูดมาดิพูดไปไหมเนี่ย
ๆฮะเป็นบ้าเหรอเป็นบ้าเหรอ เป็นบ้าเหรออ้าว
คุณหรือใครครับ
อ้าวคุณนะครับผมมาทำอะไรตรงนี้ครับเราล่อ
กำลัง กำลังทำอะไรครับ
อ๋อผมเป็น หมออยู่นี่
อ๋อเหรอเอา
เอาละครับ
คุณมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
ผมมาคุยโทรศัพท์ครับ
เหรอ
โอเคครับงั้นงั้นคุณพาผมเข้าไปข้างในได้ไหมครับเนี่ย
เอาผมโอเคผมนี่มีอุปกรณ์หลากหลายเหมือนกันเนี่ยไม่รู้จะมาทำไมเยอะแยะครับ โอเคครับ เออเรามาหา เออ ผู้ตายของเราครับคุณ ที่ตายที่ที่ตายในวันเมื่อวานนะครับคุณพอรู้ชื่อไหมครับ
ตามดีครับคุณคุณ
คุณ
ใครครับ
คุณนะคุณคุณหมอคุณหมอ คุณหมอครับ คุณพอรู้ชื่อไหมครับ
อะไรครับ ไม่รู้ครับ
อ๋อครับ คุณเขาเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอครับผมได้ข่าวมาเป็นพยาบาลเหมือนกันเนี่ย
ก็เชื่อครับคุณพาผมเดินทัวร์โรงโรงพยาบาลคุณหน่อยดีครับ
ครับเออ เผื่อจะมีข้อมูลอะไรสำคัญนะครับก็
เข้าไปแล้วทำไมเลือดเลือดมันติด
เออเลือดทำไมมันติดนะครับคุณหมอครับ
ทำไมต้องให้หมอเดินนำด้วย
เอ้าหมอรู้ทางเลยครับตำรวจจะรู้ทางอะไรอะครับ เออหมอเดินลำไปเลย เออ
ทำไมคุณหมอต้องเดินหันหลังครับ
หมอมึงอยากวินวอล์กครับทำไม
เอ๊ะนี่ครับทางนี้มีอะไรด้วยครับเนี่ย
ผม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 อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วยครับเราน่าจะอ้าวกล้องกล้องวงจรปิดเราเจ๊งหมดเลยครับ เราคงจะไม่ได้อะไรจากในนี้แล้วครับ
เฮ้ยคุณหมอไปไหนแล้ว
เอาคุณหมอหาย เอา โอ้โหแล้วโรงพยาบาลนี่ค่าไฟคุณไม่ได้แบบจ่ายใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอา
มาอ้าว
เอา
คุณหมอทำอะไรตรงนี้ครับ
เอาคุณหมอเขามาทำอะไรตรงนี้ครับ ครับคุณคุณหมอพา
ว่าเราเราไปเอ้ยลิฟต์ลิฟต์มันลงได้ป่ะครับเนี่ยผม
ครับทางทางนี้มีอะไรเลยครับคุณหมอพาทัวร์หน่อยครับ คุณหมอครับไปเลยเลยเลย ผมมีอำนาจนะครับ
ผมนำเองก็ได้ฮะไม่เป็นไรครับ
ครับผม
นำเองก็ได้ฮะ
เออนั้นมีอะไรครับโอ้ยเข้าไปเฮ้ย
ไปครับ
เฮ้ยทำไมครับเอ้ยคุณเอ่อคุณอ่ะคุณคุณหมอครับ
จะมีรอยเลือดมาแถวนี้นะครับ
ทำทำทำไมมีรอยเลือดครับอ๋อโรงพยาบาลนั่นก็เออก็เรื่องปกติแล้วน่าอะไรนะ โอ้โหที่ที่นี่ไม่ คุณหมอไม่ไม่คิดจะจ่ายค่าไฟเลยเหรอ
เฮ้ยนี่มัน Adventure Video
ใช่เหรออะไรอะครับ เอ วี เหรอ เด่นเด่นเอ้ยคุณน้ำมันนะคุณอย่าเพิ่งเข้าไป danger เนี่ยเออ
จะรับอะไรดีครับ
ทับเชี่ยอะไรหมอ
หมอมึงเดินนำดิหมอ
เรื่องมีฝักบัวด้วยครับเนี่ย
เออหัวแล้วมันมีอ๋อแบบล้างตัวใช่ไหมเออแต่ เราเป็น วี ไอ พี ครับเป็นตำรวจก็คงไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
อืม
โหโอ้ยตกใจคนเนี่ย โอเคครับ
ปานนี้นา
ยาไอยานี้คุณขายป่ะคุณหมอยายาเนี่ยครับยายาน้ำ
อ๋อหมอไม่ได้ขาย
อ๋อเหรอ <laughs> หมอมึงทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ตรงตรงหมออันนี้ห้องอะไรเหรอครับหมอ
ไม่มีไอเนี่ย
เออไม่ได้มานานแล้ว
อ่าหมอหมอเป็นหมอที่นี่มาไหนไอ้เหี้ยแจ้งกลับอยู่ไหมเนี่ย
เอา แสดงแสดงแสดงว่าแสดงว่าคุณเป็นหมอจะมาดูที่นี่หรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่ครับ
หมอเป็นหมอแบบอืมต่างต่างที่นั่นแลกเปลี่ยนมานั้นนะแล้วคุณเป็นประเทศอะไรครับเนี่ย
อืม
แล้วคุณอยู่ประเทศ
ไปดิหมอ
อะไรนะ
อะไรจีนเหรอ
ไปแล้ว
เอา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 
บ้านที่มันอ่ะ
แย่งกันเปิดอะ
อ๋อ
อุ้ย
ทางอะไรครับทำไมมันยาวเลยครับเนี่ย
ทำไมมันยาวจังเลย ครับผมเริ่มไม่สู้ดีแล้วครับเนี่ย คุณพอรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเอ่อโรงพยาบาลนี้ไหมครับคุณหมอ
มึงรีบวิ่งมา รู้
เสียง
เออ
อยู่ว่าวิ่ง
เสียง
คุณหมอ
ไม่ได้
อะไรครับเนี่ย
ผมลืมถามข้อหนึ่งคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อจอห์นครับ
อ๋อคุณหมอจรอ๋อหน้ามึงไม่เข้าเลย
ว่าบาทหลวงครับเนี่ย
หน้ามึงไม่เข้ากับชื่อมึงเลย
ล็อกเกอร์ไฟ
อ๋อไฟเหรอครับเปิดไฟดีครับคุณหมออ๋อหมอไม่รู้เลยอ่ะลืม
เฮ้ยตัวนี้ไฟดับครับ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยตรงนี้ไฟไม่
เปิดไฟฉายด้วยนะเนี่ย
ไฟฉายไฟฉายครับคุณหมอมีไฟฉายมีไฟฉายไหมใช่ไหมครับ โอเคไปครับ
เอาห้องนี้ล็อก
ก็เข้าห้องนี้ดีครับ แล้วพนักงานนี่หายไปไหนก็หมดแล้วเนี่ย
ไม่ทราบ
โอ้ไฟดิครับโอเค
อ๋อเดินนำเดียวครับโอ้
อืม
ทำไมโรงพยาบาลนี้มันมีหลายประตูจังวะ
เออเข้าไปหมดเลยเนี่ย
ตัวนี้เหมือนจะเปิดไม่ได้นะครับเนี่ย
เหมือนเปิดไม่ได้เข้าตัวนี้ เปิดได้ครับไปด้านด้านนี้มัน เหมือนเขาวงกตไงไม่รู้ ล็อกล็อกล็อก
เปิดได้ไหม
ห้องนี้ครับ เป็นห้องอะไรวะนะ
ห้องมีอะไรเยอะไหม
โอ้ยแสบตามาก
อืมไม่มีอะไร
ไฟฉายนี่ผมซื้อยี่ห้อตาหมูมาครับโอ้โหแสบตามากเลย
ไฟฉายเราไฮเทคมากเลยครับเนี่ยออกมาจากมือได้ด้วย
อ๋อ ผมไม่รู้เหรอไฟฉายรุ่นใหม่ไง Apple เออ เออมีเออโทร
โทรศัพท์แล้วเหรอ
แต่หมอใช้ซัมซุงเลยนะ
เอาเหรอสมัยนี้ใช้ Apple กันแล้วครับ
ไม่เขาบอกว่า danger ครับทำไมมัน
มัน danger เหรอครับก็
มาเดี๋ยว
อ่ะก็นี่ครับมันเป็นโฟนสำหรับพวก เอ่อ ไบโอติกประมาณนั้นนะครับแต่เราเป็น วี ไอ พี ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเป็นตำรวจ เฮ้ยห้องนี้อะไรครับ
ไปไม่ได้แล้ว
อะไรเนี่ยครับ
ห้องอะไรวะเนี่ย
ล็อก ล็อกครับเนี่ย
แต่ไม่มีคัทเอาท์หรืออะไรไหมหรืออะไรเนี่ยมีไฟสำรองไหมเนี่ยหรือไม่จ่ายค่าไฟกันวะ
ว่าโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็น
น่าจะเป็นเบาะแสเรานะ รู้สึกทางนี้โรงพยาบาลนี่แบบ
เฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ยทางทางตันวะเฮ้ย
เฮ้ย
แปลกๆแล้วครับเนี่ย
ครับ ตรงนี้เป็นห้องเอกสารนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มีเอกสารไหมครับเนี่ย
คุณมีอะไรอ่ะ
เปิดเอกสารไม่ได้ครับทุกอย่างล็อกหมดเลย เหมือนที่นี่จะถูกล็อก ประมาณนั้นนะครับ
เฮ้ยผมเจอรอยเลื่อยแล้วครับเอ๊ะมันกลับมาทางเดิมหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทางเดินหรอกครับผมสัมผัสได้
โอ้
ไปป่ะครับ
ไปเดี๋ยวครับต้องสำรวจให้หมด
ครับคุณหมอครับอย่าเดินมาครับ
เฮ้ยมีรอยเลือดอยู่ทางนี้ครับ
ครับตามมาเรื่อยไปเลยอ่ะ ผมอยากรู้ซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เสียงอะไรนั่นน่ะ
ทำไมไม่เข้าไปครับอาจจะมีอะไรก็ได้นะ
แต่ผมผมเริ่มสงสัยอะ ผมว่าไม่สู้ดีแล้วถือปืนอะไรเลย
ตรวจผมจะไม่ถือปืนนะเพราะว่าผมเป็นคน
ประตูล็อกครับ โอเคเก็บปืนได้ครับรู้สึกจะน่าจะปลอดภัยแล้วมั้งครับ
หมอใจร้อน
ไอ้ตรงประตูนั่นนะครับเข้าไปดิครับ
ตรงนี้อะไรครับ
<coughs> เข้าไปแล้วครับ
เฮ้ยรอผมด้วยเดี๋ยวครับผมเดินช้านะ โอ้แล้วใครมันฟังประตู
อ๋อแล้วประตูที่นี่โอ้โหไม่แน่นหนาครับซะเลย ตรงนี้มีอะไรครับตรงนี้เราผ่านไปแล้วใช่ไหม
กลับกลับ
เหมือนว่าจะมีลิฟต์อยู่ตรงทางเข้าทางแรกครับต้องลงไปข้างล่าง
ปัญหาคือเราลิฟต์ลิฟต์มันเปิดได้หรือเปล่า มี
ลิฟต์อยู่ข้างล่างครับ ตอนที่เรามาตอนแรกอ่ะ
อืม
เออเราเหมือนเราจะเจอห้องโถง
เฮ้ยตรงนี้มีทางด้วย
เราเจอห้องโถงแล้ว
เอ้าไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เออ คุณไดมอนด์ อ๋อผมนี่เองผมก็ตะโกนตั้งนานนะ ตรงนี้มีอะไรครับ
เออใครจะเข้าไปมั้งครับ
โถงแคชเชียร์มีอะไรก็ข้ามไม่ได้ครับเป็นหนาเกินไป
ประตูล็อกครับ
อ่ะประตูนี่ไม่อินดี้เนี่ยครับ
ต้องกลับไปทางแรกก่อนอ่ะเพราะว่าทางแรกมันมีลิฟต์อ่ะ
ครับผม ทางนี้เข้าได้ไหมครับ ทางนี้ใช่ไหมครับทางแรก
ที่เดิมใช่ไหมนะ อาจจะลงนะครับ
โอ้ยโอ้โอ้โหแสงไฟที่ผมเข้าตามากเลย ผมนี่ปวดหัวเลย
เฮ้ยพวกคุณอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
อ้าว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า อยู่ไกลกันขนาดนี้นี่ก็ยังได้ยินอีกครับ
โอ้
ผมไม่ได้เปิดวอลน่ะ
ตัวนี้เหมือนมีอะไรนะ เรากลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ยครับเนี่ยเดินมา
ก็นั่นนะครับ จุดเริ่มต้นตรงไหนครับเนี่ย
กลับไปจุดแรกที่เรามาก่อน
อืมฮึ
ตอนนี้ผมวิ่งแล้วเนี่ย
เนี่ยรอด้วยเดี๋ยวครับจะรีบวิ่งไป
แล้วสรุปคือผู้ตายแล้วมาทำ เขาเป็นอะไรที่นี่วะเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
อืมเสียงมัน
ผมอยากรู้ซะแล้วว่าผู้ตายเขา เขาเป็นใครกันแน่ มาเราวนกลับมาที่เดิมคุณจะบัง
อ้าว
เราเหมือนเราเจอ ที่นี่เราไม่รู้นะครับว่าเราจะเราอยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไงครับมันลึกลับไปเกินครับ
เฮ้ยนี่ไงผมเจอทางกลับแล้ว
ไหนครับ คุณหมอครับช่วยนำทางหน่อยครับ
แล้วคุณจะไหนครับเนี่ย
ครับผม ถือปืนหน่อยดีกว่าแล้วเพื่อความปลอดภัยอ้าวผมเอาเครื่องมือมาทำไมไม่รู้ครับ
น่าจะเป็นทางกลับที่ดีนะครับ
โอเคถือปืนหนักเลยนะไม่ไม่เอาดีกว่าที่มันโรงพยาบาลเอาถือปืนมาเบาพอละ ผมเตรียมของมาเยอะครับด้วยการนี้ใจพอ
นั่นไง
มันเหมือนหนังสยองขวัญเลยนะ
โหคงเดินเร็วจังเลย
เหมือนหนังสยองขวัญเลยครับเนี่ย คล้ายๆกับหนังผีครับ
เฮ้ยทำไมมันวน
ตรงนี้ทางแรกเนี่ย ทาง danger น่ะ
ไง
next
เริ่มต้นใกล้จะถึงแล้ว
เจอแล้วครับเจอเน็กแล้ว
ไปทิ้งหมอไว้สิ
หมอช่างช่างหมอนะครับหมอไม่มีประโยชน์ โอเคจะลงหรือเปล่าครับ
ก็ลงเนี่ย
ไป
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันหัวผม
มันลิฟต์จะเสียครับ
มันหัวผมเออ
หัวผมปวดหัวหมดเลย
ปวดหัวเนี่ย
ลิฟต์เสียทำไงดีครับเนี่ย
เสียสตาร์ทไม่ติดใช้ ไดเกียว ระวังครับคุณหมอคุณคุณหมอถอยห่างหน่อยครับ ถอยห่างครับผมจะยิงครับ โอเคไม่ไม่มีผลอะไรเลย
โอ้เอา
เอ้า
What the
เอ้า
เออ
เอ้า
เอา
คุณน้ำมันหายไปไหนครับคุณหมอ
เอา เอา
คุณน้ำมันครับคุณหายไปไหนอะ
เอ้ย
ไม่
พอแล้วครับ ผมเป็นช่างแอร์ครับ
เอ้า รอ
เอาไม่ใช่
เอ้า
โอ้ช่างแอร์ช่างลิฟต์แหละช่างลิฟต์
โอเคมาแล้วครับ กำลังจะลงไปที่ ทำไมรีบมาลงครับเนี่ย
ไม่รู้ดีครับลิฟต์มันก็ต้องเร็วอยู่แล้วนี่เฮ้ยแต่ลิฟต์
โรงพยาบาลนี้เหมือนจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่นะครับเนี่ย
ครับ เราเพิ่งมาครั้งแรกทั้งสามคนเลยครับถึงเราจะเป็นถึงคุณหมอจะเป็นหมอนี่ก็ก็ไม่รู้แน่ใจ
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ลิฟต์เปิดแล้วรออ๋อทำไม อ๋อแล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ย
ทำไมโรงพยาบาลนี้มันขึ้นอะไรยากอย่าง
ลิฟต์มันผิด ลิฟต์มันผิดทางนะเรียก engineer มาดิ
อ้าว
เอาคุณผ่านได้ไง โอเคครับ
เอ้ย
โอเคครับเมื่อกี้ผมใช้วิชาเฮ้ยตรงนี้เราน่าจะเอาชะแลงตีได้นะ ไม่ได้นะ
ได้อยู่
มันไม้มันทำจากไม้พิเศษนะครับ
โอเคประตู
น่าใช้อันนี้
โอ้
เปิดนะครับ
ได้เลย ไม่ได้ครับ
เอาไปตีกัน ไปขอจากการทดลองใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไอแอป
ครับเอา
ได้สิทธิพิเศษนะ วี ไอ พี แล้ว
เอ้ยมาดูดีๆครับ
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ยนี่มัน ก็
มีกำลังเหมือนมีต้องมองเราอยู่
ใช่ครับ โอเคผมปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วกันกล้องวงจรปิด
ในหน้าต่างนี่มันเหมือน
คุณน้ำมันครับเตรียมถือปืนได้เลยครับผมชักว่ามันเริ่มมีแปลกๆแล้ว เฮ้ยดูนี่ครับครอบครัวน่าจะเป็น ครอบครัวผู้ตายหรือเปล่า
นี่หรือว่าจะเอ้ยนี่ไงเขาห่วงผู้ตาย
ใช่ใช่นะครับ
ใช่แน่ๆ
เนี่ยครับเป็นมีลูกมีเมีย
ดูดิครับ
แต่พวกเขาไปไหนหมดอะครับปัญหาใหญ่
เฮ้ยนี่มีคนมีคนน่าสงสัยครับนี่ครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ
ไหนครับ คนไหนครับ อืมไม่
แต่ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ครับต้องหาตามหาเขาแล้ว
เป็นได้นะครับแล้วคนนี้ใครน่ะ ดีนะครับ The Time อ๋อ เหมือนจะคนนี้จะโดนประกาศหมายจับหรือเปล่าไม่นะคนชื่อเบนเนี่ย
มีคนน่าสงสัยสองคนนะครับคือผู้ชาย ลุงหนวดคนนี้แล้วก็
โอเค
คนที่อยู่ในรูป
สงสัยว่าเราจะได้เบาะแสมาแค่นี้ครับ เราเราเก็บเบาะแสไปทั้งหมดนะคุณน้ำมันครับเนี่ยครับเบาะแส
เปิดไม่ได้
เก็บเก็บ
โอเคเราได้เบาะแสมาเยอะพอสมควรนะครับ
คุณเก็บเก็บใส่ตะกร้าเลย ตะกร้าเรามีอ่าเราพังขวดเขาอีก
ใส่ได้ปะเนี่ย
ใส่อ่าเราจะเอามากลับบ้านกันของใช้ผู้ตายน่าใช่นะครับ เราเอามาตรวจลายนิ้วมือกัน ของใช้ผู้ตายเราจะไป
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
โห
เอาคุณคุณคุณเก็บพวกรูปพวกอะไรมาครับเร็วๆเผื่ออาจจะมีรอยนิ้วมือก็ไม่ได้ใครไปรู้ คุณถือไปดีกว่าไม่ต้องใส่ตะกร้าละ
เอา
หมออะไรเนี่ยหมอ
เออไปครับหวังว่าเราคงจะไม่มีธุระอะไรจากที่นี่ครับเรารีบไปครับ รีบไปครับ
ไปดีกว่าครับ
โอ้ยหลอน
เนี่ยมันจะไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ
เออไป ไม่รู้สิครับเราต้องหาทางกันแล้วล่ะครับ
แล้วเราจะขึ้นไปไงครับเนี่ย
โอเค